น่าจะฤาษีนะ
<laughs> ชีเปื่อยแต่ไม่ชี
<laughs> น่าจะฤาษีนะ
<laughs> โอ้
เอาไอ้เชี่ยแล้วไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไป มันมีเหนื่อยแปลว่าวิ่งเนี่ย
ไม่รู้ว่าเนี่ยกูได้ยินแต่เสียงหอบแฮ่แฮ่แฮ่เอ้ยทางนี้ไปได้วะ
แต่มันไม่มีป้ายนะเว้ยเราจะไม่เดินตามป้ายไปเหรอ
เฮ้ยมันทางมันโดนถางไว้แล้ว ไอ้เหี้ยผีพ่อมึงอะ
พ่อมึงอะถอยเลย <laughs> ดูถามไว้แล้ว
เฮ้ยยาวยาว
เอายาวเลซาโก
ทุกคนทำอะไรเดี๋ยวนะ
ตรงนี้มีแอ่งน้ำ
กูต้องอ่านก่อน
ว้าวแอ่งน้ำมีใครกระโดดดึงๆอยู่ดึงๆดึงๆเลย
เออนะ อ่าวัตถุประสงค์ปัจจุบันผีน้ำมันใครทำพิธีกรรมโอเค คนเห็นพันธุ์มินยักษ์ <laughs> เรียกหลังจากถ่ายรูปของกระหล่ำด้วยน้ำมันเต็มไปหมดค้นหาเรื่องพิธีกรรมที่ทำในก Kampong
สวัสดีครับ รีบอ่าน มาแล้วมันมาแล้ว
การแนะนำหาบ้านไฟด้วยเทียน
ไฟเยอร์
หาบ้านเหรอแล้วก็เทียนทำไมไม่ติดไฟตอนเช้าวะ
เฮ้ยมีกระดาษ อ่านไม่ออก
แชะ อะไรวะไหนดูดิ
นี่อ่านดิ
นี่ไงมีผู้นำทำนายเสียชีวิตเพราะผู้ทำนายที่มาที่นี่ ก็คือมีคนมาทำนายที่นี่แล้วก็ตายแล้วเปล่าวะ
ไงบ้านสีแดง ไม่ใช่บ้านสีแดง
ไม่เห็นเป็นสีขาวเลย บ้านหลังนี้แหละ นี่ใช่บ้านของนักรบหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ใช่ข้าคือนักรบมังกร เหี้ยอะไรเนี่ย
ฉันจะเป็นนักรบมังกรเปิดประตู ฮ่าฮ่า
ประตูอัดหน้ากู
มึงคือนะโอ้ย นักรบมังกร
ปิดประตูหน้าบ้านดีกว่าวะ ดูไม่ปลอดภัยเลย
เนี่ยข้างในก็ไม่ปลอดภัยข้างนอกก็ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยสักที่ คือเราต้องเอามีดมาปักอย่างนี้ใช่ป่ะไอ้บ้านนี้นี่แหละมาอ่านดิ
นะ
นี่ไงเนี่ยกระดาษกับอะไรหลายอย่างเนี่ย
ไฮแอนเดล
อุ้ยพ่อมึงมาพ่อมึงเปิดประตู
ปิดประตูดิ
ดิเฮีย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึง
ยังไง กูเห็นขาโผล่
กูเห็นทั้งตัวอะ
กูว่าข้างล่างต้องมีอะไรมึงเชื่อกูไหม เนี่ยกูว่าข้างล่างเฮียเนี่ยต้องมีอะไร อ๋อมีหมูอ่ะนอนอยู่เลย
อย่าเปิดประตูนะเว้ย
กูเปิดหมูได้ไหม
เปิดหน้าหมู
นี่ไงเปิดหมูแล้ว
ประตูเล็กเนี่ยอย่าเปิดนะเว้ย
ทำไมอ่ะไม่น่าเปิดอ่ะ
สำรวจก่อนได้วะ
ไหม ไม่ได้วะทะลุว่ะ
ยังไม่ทะลุอ่ะ
เปิดแล้ววิ่งเลยเปิดแล้ววิ่งเลย
เป๊ะ ไม่ว่ะ
ไม่มีอะไรเลย
เขาเปลี่ยนใหม่ว่ะ
มีขันเนี่ย
ไม่เห็นจะมีที่อะไรเหรอวะ
ใ
มีแค่ไม่เก็บกูเก็บเศษเนื้อกันกับมีด
ห้ กับเนื้อหมูด้วยให้กูเก็บเนื้อหมูด้วย
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
ไม่วะ
กูไปเจอผีมาแล้วหน้าประตูเมื่อกี้เนี่ยมันจะเปิดได้ให้กูดูอีกอะ <laughs> ตัวมันเป็นเลย
โอ้ย
อะไรอะ คือมึงเพิ่งเจอใช่ไหม <laughs> เฮ้ยผีมันอยู่หลังคาว่ะนี่ <laughs> เสไปเดอร์แมน
ไอ้ ไปหมดเลยคีย์บอร์ดเมาส์กู
ใช่เหรอเมื่อกี้มึงเจอใช่ไหม
ไอ้เชี่ย
เมื่อกี้มึง
เออกูคิดว่าไม่มีเหี้ยอะไรเว้ยสะดุ้งเลยสัส
เอ้ยกูเจอ
เอ๊ะมีต้นไม้อะไรบังเราอ่ะ
อะไรวะ นี่อะไรวะดูดิ
กูแหลก อ่า
เนี่ยอะไรวะ
เอ๊ะถ่ายรูป เป็นพิธีกรรมของเด็กหรอมั้งเอ้ยมีอะไรให้อ่านด้วย
เพื่อ อ่านดิอ่านดิ
ฉันคิดถึงลูกฉันมาก อาคุคังกิน bucket อันนั้นมันถังไม่เหรอ bucket
ว่าอย่าตันก็พอเฮ้ยมันเป็นถ้ำว่ะ
เฮ้ย
เชดนี่มันอะไรเนี่ย
กลัว
กลัวมาลัง
เฮ้ยมันบอกมันกลัวว่ะกระจอกไอ้เหี้ยมันบอกกลัวมันดูดิ
กลัวมาลัง
มึงอ่านได้ไหมเนี่ย
กลัวมาลัง
ทำที่ยืด ยืดเยื้อ
ไม่น่าเขาทำเลยแต่ว่าเขาทำแล้วเงียบอ่ะ
สวัสดีครับตอนนี้มาพบกับผม The Forest นะครับ
นะครับตอนนี้เรากำลังหาคาตานะกันอยู่
เฮ้ย อ๋อกูจำได้ทางนี้
มึงมาอ่านนี่เนี่ยกวนไม่ออก
นี่ไงกูว่าแล้วไง
อะไรอ่ะ
ต้องเก็บเนื้อก่อนได้
กูถ่ายแล้วมันเก็บไม่ได้เออกูถ่ายแล้ว
เอาเก็บไม่ได้เหรอ ก็ถือ
มึงเคยดู The Eye ไหม
มันมีแค่หัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมีแค่หัว
เออกูทำซอยจุ
เจอถ้ำกูเจอถ้ำ
อุ้ย ทำเดิม ไม่
อุ้ยเอ้ย
กูนึกว่ามึงเคยเล่น The Eye ไหมเฮียกูนึกว่า The Eye
มึงจะ <laughs> เออมึงจะลงมาหาแม่เองอ่ะ เอ้ยยังไม่ได้เข้าไปถ่ายเลยมันต้องถ่ายรูป
เอ้ายังไงอะ แล้วแม่งดักเลยนะเหมือนรู้ว่ากูจะเข้าอ่ะ
เชี่ยดักหน้าถ้ำอ่ะ
กูก็ตกใจ
มึงต้องวิ่งเข้าไปละเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเอายังไงเอาไง
มันกินแล้วเฮ้ยมึงเข้าไปถ่ายดิ
มันกรีดมันช่วยอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ มันโดนบทสวดกูเข้าไปเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
กูเอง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 กู
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เองกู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 เอง
ชิบหายแล้วเฮ้ย
พ่อมันมา อะไรแหละไอตัวติดไฟเนี่ย
เอามึงไม่โดนแบบกูเหรอวะ
โดนอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงลำเอียงไม่ไหว
ไอสามตัวที่ยืนอยู่นะ
เออเออเออ
กูเห็นเว้ยแต่กูไม่ได้ตกใจไงกูเลยวิ่งทะลุไปเลย
เด็ดเค
นั่นน่ะ
ใจแข็งเหรอ
มึงเห็นไฟป่ะนะนั่นน่ะ
ตรงตรงไปนี่
เฮ้ยตรงนี้มีเลือดว่ะ ถ่าย นี่ไง
ว้าวเอ้ยตามเลือด
เจอ
นี่ไง
อ๋อ เจอแล้วหมู
ไก่เหรอวะ
หมู
เอาหมูวะ อะไร
อะไร
เชี่ยแม่งร่วงมาจากต้นไม้
นี่ไงเรียบร้อยไง ไม่ได้ท่องคาถาไฟไง
เอ้า
ไม่ได้ท่องคาถาแล้วมึงอะ คาถาหมดฤทธิ์
<laughs> เอ้า มันไม่ได้ช่วยเหรอ
คาถาหมดแล้วไง
กูแห้งเลย
คาถาหมดแล้ว
กูดู กูดูว่าแม่งช่วยไอ้เหี้ยเหลือสามชีวิตเลยกูเนี่ยใช้เส้นทางที่ข้ามไปก่อนหน้านั้น ให้หาไม้กระดานในบ้านเอาทางไหนวะเนี่ย
อ๋อนี่ไงไม้และอันนี้เปล่าวะ นี่ไงเย็บ
กูบอกแล้ว
ว้าวได้ไม้แล้วไปกลับ
เอาเหี้ยเอ้ยมีเขียว
โอเคไปต่อ
ปอกปักปอกปอกแป๊กสร้างมันอะไรเถอะ เฮ้ยอย่าตก
โอ้ย
ว้าว มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เลซาโก
กูตายไปหนึ่งแล้ว
ไอตัวดูดดึงมาว่ะจะเข้าบ้านดีไหม เข้าก่อนรีบเข้ารีบออก กุญแจ
กูแจ เอาเชี่ยบังกูไอสัตว์เอ้ย
ออก ออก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 ไอ้เหี้ย
กำลังเก็บได้เลย
มาละมาละ
เอาต่อไปเลย
นี่อะไรวะ มึงอ่านด้วยมึงอ่านด้วย กวนไม่ออก มันกูเป็นภาษาอังกฤษอะ
อะไรวะเนี่ย มีคนตายเพราะผู้ทำนายและอินฟลูเอนเซอร์ คืออย่างวะ
นี่คือป้ายมีซ้ายกับขวาวะ กลัวเธอจาม กลัวเธอจาม ใช่ป่ะกลัวเธอจามใช่ไหม
คาเรนกัวทาจามเส้นทางถ้ำชาร์ปนี่ไงถ้ำอ่ะ
กลัว ทางไหน
แล้วขวาก็มีใช่ไหม
ซ้ายซ้ายไปบ้านอะ
ซ้ายไปถ้ำอ่ะ
ซ้าย เนี่ยทางเนี่ยไปบ้านปะเนี่ยบ้านหรืออะไรวะเนี่ยบ้านวะ ใช่ป่ะ
ไปซ้ายกันก็ได้มันไกลกว่าปะวะ คุณเจ้
ไม่มีตรงอีกต่อด้วย โอ้ยมีหัวกะโหลกด้วยเอฟ ขึ้นมาดูดิ
กูจำได้ว่าอันนี้มันตายไม่ใช่เหรอเอ้ยอย่ากดขวดเขียวนะเว้ย หรือเปล่าวะ
โคตรเขียวคืออะไรเลือดเปล่าวะมึงลองกดดิ เมื่อจะได้ชีวิตเพิ่ม
ฉันต้องการเงินฉันต้องการเงินเอาไอ้เหี้ยอะไรทำให้ฉันเล็กลง เฮ้ยเฮ้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว เลือดไอ้เหี้ยอะไร
อะไรอะ ผีอะไรวะ
มึงเข้าดูดิ
ไปดูอะไปแล้วกูไง กลัวตาจามกลัวเธอจาม
นั่นแหละ
กลัวเธอจามอ๋อมีบ้านอีกแล้ว
อ่าทางเดิมเลยแต่เรามีกุญแจแล้วนี่หว่า อ้าว
กุญแจดอกไหนวะ
กูจำได้ว่ากูเคยปีนข้างๆไปดูเว้ย เนี่ย เนี่ยกูปีนข้างๆมาแอบดู
เนี่ย <laughs> โคตรเชี่ยเลย
สปอยแต่เข้าไม่ได้วะ
มันเดี๋ยวจะ
มีแต่บ้านมีคนอยู่
เฮ้ยนั่นคืออะไรอะกระเป๋ากูเจอกระเป๋า
เฮ้ ยเฮ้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 ย
เอ๊ะมันแขนมันติดอะ
กระเป๋า คุณหยิบกระเป๋าเป้สะพายหลังของใคร จะรู้ไหม
เอฟดูดิอ๋ออุ้ยพี่ชายเด้งเด้งขึ้นบนราคาเลย ดูมันเด้งขึ้นบนราคาสไปเดอร์แมน นี่เป็นตัว
ไอ้บิว ไอ้บิว
เวนอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่ระวังสไปเดอร์แมนมันหัวมึงอะ
เหี้ย มันบอกว่าเมื่อกี้มันบอกปีแล้วเชี่ยอะไรของฉันจะไล่ตามคุณกูกดถ่ายปุ๊บแม่งไล่ออกมาเลย
คืออะไร นี่
มันคืออะไร พี่ก็สงสัย นึกอะไรนะ
ไฟฉายเก็บได้ไหม
ไอ้เหี้ยบองกูเอ้า
เก็บไฟฉายทำไมอะเฮ้ยเอฟกดได้
คุณหยิบไฟฉายที่แข็งแกร่ง
เอฟไอที่ไม่กดได้ป่ะ มันกดได้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวดิแล้วไฟฉายกูอยู่ไหนอะ
ไม่รู้แต่อันนี้มันกดได้ป่ะ
ของกูมัน
เฮ้ยนี่ไงกูได้ไฟฉายที่แข็ง
คีย์บอร์ดเล็กไง
กูได้ไฟฉายที่แข็งแกร่งมา เนี่ย อะไรคือไฟฉาย
กูได้กระเป๋าดู snack เต็มกระเป๋าเลย
<laughs> ขนมเต็มเลย อันนี้เออแต่อันนี้มันกดได้ป่ะ
เฮ้ยมันสว่างขึ้นว่ะเย็ดที
เอฟอันนี้มันกดได้ป่ะ
่ กด ใช้ตัวอ๋อ ต้องใช้โทรศัพท์ไอ้เหี้ย วิ่ง วิ่ง
มันจะมีทุกที่เลยเรื่อยวะเฮ้ย
ไปไหนวะเนี่ยทำไมมันดูลึกลับขึ้นประมาณ80 ล้านเปอร์เซ็นต์
กูไม่เข้าใจมันเราต้องเข้าป่าวะ
กูไม่เข้าใจ
ไม่กูติดไฟฟ้าไม่ใช่
กูไม่เข้าใจตรงที่เราถ่ายทุกอย่างแม่งผีจะเด้งออกมาไม่ว่ากูหยิบอะไรผีก็จะเด้งออกมามึงมาจากไหน
ห่วงไม่ใช่เหรอ
มันไม่ไกลไปหน่อยหรอวะ ก็มันไม่ได้ไกลหรอกไอ้เหี้ยมันซิกแซกไปมาซ้ายขวาเนี่ย
เฮ้ยเจอบ้านว่ะ
อ๋อ แล้วเราก็ต้องไปทำนั้นอีกนะเฮีย
เอาล็อก เอาเปิดแล้ว
เราเฮียเปิดสวนกัน
มีอะไรหรือเปล่าครับ
จงมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่มีหรอ
เฮ้ยกูเจออะไรวะเนี่ย
โอ้มีผี
กูเจออะไรไม่รู้ว่ะดูดิ
ตรงไหนกูไม่ได้อยู่ในบ้าน
นี่ไง เอ้ามึงอยู่ไหน เข้ามาดิ
มาละ
เก็บแล้ว อ๋อต้องใช้ iPhone ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายอย่างนี้เปิดประตูไปดิ มึงเปิดประตูดิกูได้วิ่ง
อืมไม่มาหรอก
กูได้วิ่ง เหี้ยกูป่ะ
มันไม่มาหรอกไอ้เอ้ย
<laughs> กูว่าแล้ว
ไอ้ชิ้นนี้รีบออกแล้วมึง
กูบอกแล้วกูว่าได้วิ่งเชื่อกูยัง
เฮ้ยไม่ใช่
อุ้ยเหี้ยกูตกใจหมดกูนึกว่าไฟดับเอ้ยเอฟรอกูก่อนไปนึงดิเฮ้ย
หยิบกุญแจที่ไม่รู้จัก ไปแล้วว่ะ ไปเลยละกัน
นี่ไงเอฟกูโดดลงมาแบบแบทแมนเลย ตัวอะไร
ช่วยเหลือนักรบจากเธอถูก
อ่า
น่าจะฤาษีนะ
<laughs> ชีเปื่อยแต่ไม่ชี
<laughs> น่าจะฤาษีนะ
<laughs> โอ้
อ๋อไอ้เชี่ยแล้วไงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปแล้วกู
เฮ้ยลองล่อมันออกมาเวลาเราเข้าไป
มาทำอะไร
นี่ไงเจะกูกด E เข้าไปไง
มึงว่ากูสามารถเข้าไปเอาได้ยัง
อานาจิตังอะดะกาดะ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 ได้แล้วดิเดี๋ยวกูไปประตูรอเลย
พี่หาพ่อมึงอะ
อะไรวะถ่ายรูป
มันจะเอากูมันจะเอากูทีม ทีมมาเอากูทีมมาเอากูทีม ทีม
เออเออมึงหันตูดให้มันไป
ทีม เอ้ามันยืนนิ่ง
มึงเออโดนหนวดสวดกูไงมันต้องใช้เวลา25
มันนั่ง
วิมั้ง
แล้วกูจะถ่ายไง
เฮ้ยทางมันมีทางต่อมีทางต่อ
อ๋อถ่ายไปต่อไอ้เหี้ยกูถ่ายไม่ได้
ขับกลับบ้านหรืออยู่ต่อ กูคุยกับหมอผีอ่ะ
ว้าว
อ่าฮะ
มว่ามันจะลุกขึ้นมาปะ
กูว่าใช่ต้องใช่แน่ๆพอเดินเข้าไปแค่ไอ้เชี่ยไม่โคตรจะใช่ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายไม่ได้ มึงว่ามันจะลุกขึ้นมาตีกูปะ วันทูวิ่ง
ไม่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  แต่ไอ้เชี่ยนี้จะลงมา โอ้โอ้จิต
<laughs> ไปแล้วจ้ามันอยู่บ้านมึงมีอะไร
กูเจอมีดแล้วก็ กินและกินและกินและกินจนไม่มีมนุษย์อีกต่อไป
ยาฮ
มาคันดานด้านด้านด้านสมะ
ู <laughs> บากันด้าหรือเปล่า
กูต้องถ่ายรูปแล้วว่า เกมเสร็จสิ้นหลังจากขับรถกลับบ้านคุณอาจเลิกที่จะสำรวจเกมต่อไป กลับไปที่บ้านคุณปู่ของคุณและขับกลับบ้านหรือสำรวจ Kampong
ให้กูตำรวจอะไรไม่เห็นมีอะไรให้กูตำรวจแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
เราต้องอาจกลับบ้านก็ได้ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยกูก็สวดใส่หน้าแม่งเลย มึงจ้องอะไรน่ะ
จ้องมันอยู่ เฮ้ย มึงเห็นไอ้จินไหมไอ้จินแบนนิสเหลืออะไรอ่ะมันขึ้นเว้ยตอนแรกมันมี10ตอนนี้มี12ละ หรือว่าเราต้องสวดอันนี้วะไอ้พวกตัวแบบเนี้ย
กูไม่ของกูมันเขียนว่าในประเทศจีน
นี่เลยเอามานี่เอฟ <laughs> ลุมแม่งเลย
โดน
<laughs> โดนกู โดนกู
โดน
นี่เฮ้ยคือ14
นี่ไงเป็น14อ่ะมันเป็น14วะ
เห็นไหมตอนแรกมี 12
ค่าหัว สองเลยเหรอวะ
ไปเลย ลุยเลย ไล่ล่าผี
ไปไล่เก็บหมดแมป
แรกกลัวหลังๆไม่กลัวละไล่ตบละ
เย้ นักล่าผี
หมดแล้วกลัวแล้วเรามาทำไมกันเรามาล่าพวกมันนี่เอง
ใช่เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอดแต่เรามาเพื่อล่า
อ๋อนี่ไง กดเลย
อะไรวะ โอ้ โอ้
กูได้ชีวิตด้วยว่ะ นี่ไง
กูก็ได้
กูสวดเลย เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้ขึ้นแล้วว่ะไอ้6/7อ่ะ
เออ
เจอกูมึงเจอกูนี่เอาจริง
เออ เออ เออ
นี่ไง
แล้วมันมีผีนี่ไง เล่นมันเลย เชี่ยแม่งไวมากเลย
เอฟทางนี้ไปทางตรงว่ะทางนี้เรายังไม่อ่ะ อุ้ย
อ้าว
เจอกูแน่
เฮ้ไงอะ
เย้
อ้าว
กลับบ้านแล้ว
ความพึงพอใจคุณพอใจที่คุณได้ทำได้สำเร็จมาพอแล้วบางทีคุณอาจจะกลับมาอีกครั้งเพื่อสำรวจที่เหลือกลับสู่ล็อบบี้
เย้